รถเทท้ายต้องเป็นรถสิบล้อ เพราะว่าตอนนี้ถนนมีปัญหาครับ
ค่ะ
ถนนมีปัญหาถ้าสิบล้อมีดิฟล็อกแล้วมันก็จะจะสามารถเคลื่อนตัวไปได้ เพราะมันล็อกแปดล้อ แต่นี้ก็ทำไปได้เยอะแล้วครับเหลืออีกหน่อยเดียว ก็ทะลุเส้นทางหลักได้แล้ว
อ๋อ
ครับ จะใช้หมดครับ ทั้งรถ ตัวเล็กใช้แมคโครตัวเล็กที่เดที่ซ่อมทางเพื่อให้รถวิ่งได้กับใช้รถ
ค่ะ
อ่ารถสิบล้อในการขนลำเลียงตามอัตราหนึ่งต่อสามของของนทพ อ่าแต่ว่าเราใช้เกินเกินสาม พอใช้ตอนนี้ใช้เทท้ายสนับสนุนจากจากสั่งการของผู้อำนวยการสำนักงานภาคสามเนี่ยก็คือใช้รถ ใช้รถเทท้ายหลายคันในการวิ่งรับเอาดินไปทิ้ง นะครับ เพื่อเปิดเส้นทางให้ได้ก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็ไล่ทำจากในซอยเข้าไป
อืม
ของตัวเส้นทางข้างในเขาก็จะใช้ใช้รถรถไถดันออกมา รถไถดันออกมา แต่มันจะทำงานได้หน่อยเพราะมันมีน้ำตอนนี้ ถนนข้างล่างเรามองไม่เห็น
อืม ค่ะ
แต่คาดว่าก็ใช้เวลาไม่นานก็จะเปิดเส้นทางหลักได้